ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 11:10 น.ถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 891 กิโลเฮิรตซ์
สิ่งสำคัญที่จะให้เข้าใจตัวเองก็คือตัวแรก What are you strength ซึ่งอ่านยากมาก steering steering strength <laughs> ครับแปลว่าอะไรครับ จุดแข็งพระอาจารย์ครับ บทบาทของเราที่เป็นอยู่ทุกวันมันจะสะท้อนจุดแข็งของพระอาจารย์ครับ บทบาทพระอาจารย์ ครับ เนี่ยที่ผมถือไมค์ พูด ด้วย ความ ไม่มีความรู้สึกว่าเขินอายหรืออะไรมันมาจากจุดแข็งของเราจุดเด่นของเราที่มี สิ่งสำคัญพระอาจารย์ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าไม่ต้องไปเอาทั้งโลกไม่ต้องเอาไปทั้งประเทศไทยหรอกเอาในวัดว่าในวัดพระอาจารย์สิ่งที่พระอาจารย์ทำได้ดีและงดงามมากกว่าคนอื่นเขาคือ ตอบเลยครับ มีไหมครับ สิ่งที่ทำได้ดี และ ยอดเยี่ยมมากกว่าคนอื่นในวัดคือ นี่คือเหตุผลครับที่ผมไม่ค่อยได้อยู่วัดเพราะผมรู้ว่าอยู่ในวัดผมก็ ทำอะไรมากไม่ได้เท่ากับการออกไปเทศไปบรรยาย เพราะผมรู้ว่าผมทำอันนี้ได้ดี พระอาจารย์เป็นวิศวกร แต่พระอาจารย์ไม่มีทักษะในการที่จะ present งาน พระอาจารย์จะเสียเวลาไปเรียนไหมกับทักษะเนี่ยให้คนอื่นเขา present แทนก็ได้พระอาจารย์ไปหาทักษะอื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากวิศวกร ครับ พระอาจารย์มีเรื่องของการปฏิบัติยอดเยี่ยมอยู่แล้วนั่งเห็นสภาวะจิตอยู่แล้ว สิ่งนี้แหละที่พระอาจารย์ทำได้ดี เพิ่มเติมก็คือเรื่อง การพูดการอะไรที่การสื่อสารเพื่อให้ดัดแปลงภาษาให้มันเข้ากัน ให้คนได้เข้าใจได้ง่ายเช่นพลังจิตปัจจุบันอย่างเงี้ย ที่ไอ้ฝรั่งคนหนึ่งมันนั่งนั่งนั่งอยู่มันไปเห็นจิตของมันว่าความคิดไม่ใช่ตัวมันเองแล้วมันทำสถาบันสอนคนรวยทั่วบ้านทั่วเกือบเป็นทั่วโลกพระอาจารย์พลังจิตแห่งปัจจุบันพระท่านไหนอ่านบ้างครับยกมือหน่อยสิครับ มีอยู่คนสองคนนะครับ แล้วมันก็ไปทางเดียวไม่อบรมเรื่องอื่นอบรมเรื่องจิตปัจจุบันอย่างเดียวพระอาจารย์จิตปัจจุบันอย่างเดียว ถ้านึกถึง พระวิทยากรที่สอนสมาธิเด็กได้ต้องพระอาจารย์วัด สำโรงเลย อยู่ที่สมุทรปราการเนี่ย พระอาจารย์รูปนี้เลยโทรถามท่านซิท่านว่างหรือเปล่าเด็กตั้ง 200-300 คนม.2 ม.3 จะไปสอนท่านเลยท่านมีวิธีการดีมากผมเคยไปเห็นแล้วผมเคยไปเห็นให้เขากล่าวถึงอย่างนี้ครับ ครับ โอ้ถ้าบรรยายคนเยอะๆอยู่ นี่ต้องนิมนต์ใครไปอ่ะโอ้ต้องรูปนี้เลยต้องรูปนี้คือสิ่งที่เขาระลึกหาน่ะคือคุณค่าของเราพระอาจารย์และพระอาจารย์ก็ต้องรู้ด้วยว่าพระอาจารย์จะต้องพัฒนายังไง และพระอาจารย์ที่ต้องรู้สิ่งที่มันแย่มากที่สุดคือการที่เราไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร ทำหนังสือก็ให้มันหนังสือเทพไปเลยร่างหนังสือเทพไปเลย พิมพ์หนังสือเทพไปเลยให้มันเทพไปเลยพระอาจารย์ เอามาช่วยงานนี้ก็ได้สรุป งานให้กับกลุ่มเขาสามารถเอาทักษะนี้ไปเชื่อมกับเขาได้ เยี่ยม อย่างนี้เลย ครับ How do you perform ช่องทาง ที่จะเรียนรู้ได้ดีที่สุดของคุณ เป็นอย่างไร รู้รับ รู้จำ รู้คิด รู้รับรู้สึกรู้จำรู้คิดรู้ทำ ครับห้ารู้รับ รู้สึก รู้ จำรู้คิดรู้ทำ ห้าพอดีรู้รับก็คือฟังอะครับ รู้จักรับ รับ มาก็ แยกแยะ วิเคราะห์ หาข้อมูล ที่เป็น Data เป็น Information เป็นข้อมูลข้อมูลนั้นไม่ใช่ข้อมูลอย่างเดียวจะต้องเป็นข้อมูลที่สามารถบอกได้ว่ามีผลกระทบอย่างไร เป็นข้อมูลที่มีผลกระทบอย่างไร ที่มีผลกระทบอย่างไรครับที่มีผลกระทบอย่างไรเขาเรียก knowledge พระอาจารย์เป็นความรู้ knowledge data ข้อมูลถ้ารู้แล้วมีผลกระทบอย่างไรนั่นเกิดขึ้นอย่างไรที่มาที่ไปอย่างไรรู้จักพุทธศาสนาไหมรู้จักแล้วอะไรคือหัวใจของพุทธศาสนารู้จักแก้วไหมรู้จักแก้วทำมาจากอะไรอย่างเงี้ยรู้จักแก้วไหมรู้จักแก้วทำมาจากอะไร แล้วทำมาจากอะไรนี่เป็น knowledge พระอาจารย์ และ knowledge และ wisdom ปัญญาสติปัญญา มันก็จะสะท้อนมาว่า แก้ปัญหาได้อย่างไร วิธีการในการแก้ปัญหามันก็จะเป็น wisdom ไปครับ อย่างเช่นสอนเด็กครับพระอาจารย์กรุงศรีอยุธยาแตกพ.ศ.เท่าไหร่พระอาจารย์ว่า 2310 ใช่ไหมพระอาจารย์2310ใช่ไหมครับ จากใครมาตี สิ่งที่จะอันนี้เป็นข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่า กรุงศรีอยุธยาแตกเพราะเหตุไร ทำอย่างไรไม่ให้กรุงศรีอยุธยาแตกสลายอย่างเงี้ยพระอาจารย์ถ้าเราเป็นคนในสมัยกรุงศรีอยุธยาเราอยู่ในเมืองนั้นเราจะทำมีวิธีการอย่างไรในการป้องกันไม่ให้กรุงศรีอยุธยาแตกอย่างเงี้ยเป็นต้นพระอาจารย์ และสิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างนี้นะถ้าในปัจจุบันการต่อสู้เราจะต่อสู้อย่างไรถ้า นั้นเป็นพม่าเราเป็นกรุงศรีอยุธยาอย่างเงี้ย แล้วต่อสู้ทาง Facebook แล้วถ้าเกิดเขา Facebook เขามาเขาต้องให้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วข้อมูลไม่เป็นจริงสร้างความเสียหายให้กับเราพวกเราเราจะต้องทำยังไง ฟ้องก็ต้องเรื่องกฎหมายอีกพระอาจารย์ เธออยากรู้อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้พระอาจารย์ต้องรู้กฎหมาย ถ้ารู้อย่างเดียวแย่มากเลยแย่ทักษะอย่างเดียวทักษะต้องมีไม่ต่ำกว่า 2-3 ครั้งอย่าง เดี๋ยวผมจบตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะให้อาจารย์บอยนี่เป็นพระวิทยากรที่อยู่ที่กลุ่มพลังแห่งการตื่นรู้ ท่านก็ได้มาดูแลแม่เพราะว่าเหลือแต่แม่คนเดียวก็ได้มาดูแลแม่แล้วก็ เห็นเรียบร้อยแล้วผมก็โทรผมเลยโทรไปช่วยมาถ่ายรูปให้หน่อย ให้มาร่วมงานท่านก็มีความรู้ความสามารถคือผมก็ได้ตรงนี้แหละครับ เอาสิ่งที่เกิดขึ้นจากเครือข่ายไม่ได้มาจากการเกิดขึ้นของเครือข่าย แล้วก็มาเสริมเพื่อทำให้งานของเรามีมูลค่ามีความหมายแล้วมาช่วยคิดเรื่องกิจกรรมโน่นนี่นั่นก็มาเสริมกันมีหนึ่งมีสอง คุณค่าของเราไม่ได้เกิดจากคนอื่นเป็นคนหยิบยื่นพระอาจารย์ คุณค่าของเราเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองจาก จุดเด่น จากการเรียนรู้ที่เป็นประสบการณ์ How do you perform ส่วนก็ คือประสบการณ์ของคุณ หรือสิ่งที่เราสร้างขึ้น ทั้งหมด หลอมรวมกัน intersect เป็น where do you belong เราจะรู้ว่า เรายืนอยู่ตรงจุดไหนบทบาทไหนที่มีค่าและมีความหมาย เลือกอยู่ตรงนั้นครับ ผมรู้แล้วความเป็นวิทยากรของผมเนี่ยมันสร้างคุณค่าให้กับผม ผมรู้แล้วครับความการที่ผมได้เดินทางไปเผยแผ่ จากทั่วสารทิศมันเป็นคุณค่าและมันเป็นจุดยืนของผม What should you contribute สิ่งที่คุณจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับคนอื่นเนี่ยคืออะไร พระอาจารย์อยากมาทำงานกับกลุ่มเพื่อชีวิตเหรอ พระอาจารย์จะไปมีส่วนร่วมกับเขาในเรื่องอะไร พระอาจารย์จะเอาอะไรไปให้เขา ครับ พระอาจารย์มีความรู้ความสามารถในด้านไหน ที่จะไปช่วยส่งเสริมเขา ครับ ท่านอยู่ที่วัดท่านมีอะไรที่จะช่วยส่งเสริมเพื่อที่จะให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลเป็นภาพรวมในส่วนรวม ทั้งหมดเนี่ยพระอาจารย์จะเห็นว่า5ข้อเป็นเรื่องของตัวเอง เพื่อที่จะลงมาใน take responsibility for relationship คืออะไรรู้ไหมครับ ความรับผิดชอบต่อสัมพันธภาพ ก็กลับมาอยู่ที่งานเครือข่ายนี่แหละครับ ใจดูแลใจมีอะไรบอกกันได้ แล้วก็เคียงบ่าเคียงไหล่กันคือความรับผิดชอบ ครับโต้ตอบแบบความรับผิดชอบ ครับ ที่ผ่านมา take second half of your life ที่ผ่านมาทั้งหมดนะพระอาจารย์ มันเป็นครึ่งแรก จากนี้ไปไกลการทำงานของพวกเรา ครึ่งหลังแล้วพระอาจารย์ ครึ่งแรกของเราเป็นมาอย่างไงไม่รู้ แต่จากนี้ไปเป็นครึ่งหลังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในครึ่งหลังของเราเนี่ย พระอาจารย์ก็ลองถามใจตัวเองดูว่า ยังจะเสียเวลา ยังจะเสียเวลาวิ่ง ตามสิ่งที่ตัวเองทำได้ไม่ดี มันจะมี สิ่งที่เราทำได้ดี สิ่งที่เราทำได้ไม่ค่อยดี สิ่งที่เราทำไม่ได้เลย พระอาจารย์จะเสียเวลาไปกับ อะไร ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราในสิ่งที่เราทำได้ไม่ดีกับทำได้ดีเนี่ย พระอาจารย์ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปต่อจากอาจารย์บอยอีกทีหนึ่ง